สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อของวันที่ สิบหก ตุลาคม หกเจ็ด แล้วนะคะ พี่น้องก็มาเว้ากันเพราะหยังตีฟ้าวหลายลงเลขพี่น้องเลขหลายนะคะย่านลงบ่ทันค่ะ พี่น้องทำงานกลางดึกกลางเดือนให้พี่น้องเฮาเนาะค่ะน่าเห็นใจค่ะพี่น้องอาชีพแอดมินก็ได้เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทางแอดมินค่ะพี่น้องอืม มาเว้ากันดึกๆเดินๆพี่น้องยามจะหลับจะนอน <laughs> นะคะ แต่ก็ยังอดตาหลับขับตานอนทำงานให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะคะ ได้ฟังกันนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นมันก็จะเป็นมื้อของอัน มื้อหวยออกแล้วนะคะทั้งลาวทั้งไทยเนาะมันก็เลยฟ้าวแน่นะคะอ่าย้านพี่น้องบ่มีเวลาได้เบิ่งนะคะ พี่น้อง อ่าย้านเบิ่งบ่ทันค่ะ ก็เลยต้องรีบทำให้ทุก ท่านดูก่อนนะคะ พี่น้อง หาเงินพี่น้องเอ้ยยากลำบากปานใดก็ได้หาได้เฮ็ดได้ทำเนาะค่ะ เพื่อความอยู่รอดของแต่ละบุคคลค่ะ พี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ สิบหก ตุลาคม หกเจ็ด ค่ะ พี่น้อง อ่า ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะคะ พี่น้องก่อนจะไปตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวเซียนสกลคนอุดรนะคะ พี่น้องแล้วก็ตามต่อด้วยหวยลาวเซียนอ่าสามสำนักเซียนดังนะคะ พี่น้องเนาะคอยติดตามกันเบิ่งนะคะ พี่น้อง อ่า มื้อนี้บ่มีฤกษ์งามยามดีอีหยังค่ะ พี่น้อง อ่า แต่มีเรื่องเตือนกันนะคะ พี่น้องเตือนกันแท้แน่นอนเฮามื้อใดก็ได้เนาะอ่ามาพบปะกับซอเขียวมื้อใดก็ต้องเตือนกันก่อนล่ะพี่น้อง มันเป็นจั่งใดภาพมันเป็นเบลอๆบ่พี่น้อง กล้องก็ปรับยากยากพี่น้องลางเที่ยก็ปรับง่าย นะคะ เอ่อ เรื่องเตือนภัยกันนะคะ พี่น้องก็คือเรื่อง เอ่อ ช่วงมื้อสองมื้อนี่เนาะสองสามมื้อนี่ล่ะพี่น้อง จะเป็นเรื่องของการ เตือนภัยกันนี่นี่ เรื่องของการถูกหลอกถูกโกงเนาะพี่น้อง แล้วก็ ลงทุนแล้วสูญเปล่านะคะ แล้วก็ จะเป็นเรื่องของ ลงทุนแล้วเสียหายนะคะ พี่น้องอ่าพยายามนะคะ ช่วงนี้สองสามมื้อนี้อย่าฟ้าวเฮ็ดอิหยังที่มันเวอร์วาจนเกินไปนะคะ พี่น้องถ้าขาดทุนมาลุบทุนมาก็มีแต่เฮาเนาะที่ อ่าขาดทุนแม่นบ่อดเอาให้มันเลยไปจัก สองสาม มื้อนี่ก่อนนะคะพี่น้องแล้วค่อยมาเฮ็ดใหม่นะคะมื้อใดที่มีฤกษ์งามยามดีเฮาค่อยเฮ็ดเนาะเพื่อกิจการของเฮาจะได้รุ่งเรืองแล้วก็อยู่กันไปตลอดรอดฟังนะคะพี่น้อง เอ่อเพื่อทำธุรกิจส่วนตัวให้ มั่นคงและถาวรนะคะพี่น้องให้ดูแลเรื่องของฤกษ์งามยามดีกันซะก่อนนะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะสำหรับการเตือนกันในเรื่องถูกหลอกถูกโกงเนาะลงทุนแล้วเสียทรัพย์นะคะในช่วง สองสาม วันเนาะ เตือนกันบอกกันแล้วก็ไปเบิ่ง เกี่ยวกับเลขมงคลนะคะพี่น้องเลขมงคลก็มีเลขสองมีเลขเจ็ดนะคะ มีเลขแปดนะคะแล้วก็เลขเก้านะคะอ่า บ่แม่นอัน บอกเลขเด้อพี่น้องบอกเลขมงคลซื่อๆนะคะพี่น้องใส่ให้เป็นประโยชน์นะคะเกี่ยวกับ หมายเลขโทรศัพท์ เอ ที เอ็ม นะคะพี่น้อง อ่าแล้วก็ใส่เป็นการเวลาในการเดินทางก็ได้นะคะพี่น้อง เอ่อแล้วก็ สีที่เป็นมงคลนะคะวันนี้มีสีส้ม สีเขียวสีขาว สีน้ำเงินนะคะสีที่ไม่ควรใช้คือสีน้ำตาลนะคะเลือกซ้ายเลือกขวาวันนี้ให้เลือกขวานะคะเลือกบนเลือกล่างวันนี้ให้เลือกล่างค่ะพี่น้อง อ่าลองพิจารณา นะคะเรื่องดีๆที่นำมาฝากมาตอนพี่ตอนน้องเฮานะคะพี่น้อง ว่า ควรสิใส่แบบใดให้ถูกจิตจลักษณะเนาะเรื่องราวที่ตักเตือนกันก็อย่าลืมนะคะพี่น้องไม่รักไม่บอกนะคะพี่น้องเออ ไม่หวังดีไม่นำสิ่งดีๆมาฝากนะคะพี่น้องอ่าบ่มีอย่างมากมายนอกจากตัวเลขแนวทางค่ะพี่น้องคะมาฝากพี่ฝากน้องเฮานะคะหวยลาวเซียนสกลคนอุดรนะคะพี่น้อง ออกจากหวยลาวเซียนสกลคนอุดรเฮาก็ไปตามต่อในตัวเลขแนวทางของ สามสำนักดังนะคะเซียนกุดจับเซียนอุดรเซียนผู้ใหญ่ใจดีแตกโพดแตกเหลือพี่น้องเอ้ย แตกจนบ่บรรยะบรรยังสามสำนักชิงกันแตกไม่มีใครแพ้ใครค่ะพี่น้องรัฐบาลไทยคือกันฝากไว้นะคะเซียนกุดจับเซียนผู้ใหญ่ใจดีเซียนอุดรค่ะพี่น้องฝากไว้นะคะให้กดติดตามรอการแจ้งเตือนทุกครั้งนะคะพี่น้องอาจจะไหนก็ลองไปตามในตัวเลขแนวทางของหวยลาวเซียนสกลคนอุดรงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกเจ็ดกันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะเฮากลับมาเบิ่งดีเอ็นเอกันสก่อนนะคะหลังจากหวยลาวเซียนสกลคนอุดรค่ะพี่น้องแตกวิ่งแปดและวิ่งเก้านะคะอาจารย์บ่จับคู่เด่นให้เนาะค่ะก็เลยบ่ได้แปดเก้าน้ำเพิ่นค่ะพี่น้องอ่ากะบ่เป็นหยังเนาะค่ะแต่ว่าชุดวินมันเข้าเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือดีเอ็นเอไว้ให้เบิ่งในรอบต่อไปค่ะพี่น้องอ่าไปสรุปตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะพี่น้อง งวดวันที่สิบหกตุลาคมหกเจ็ดนะคะ อ่า นี่นะคะพี่น้อง หวยลาวเซียนสกลคนอุดรนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกเจ็ดนะคะ อาจารย์จับคู่เด่น จับวิ่งให้นะคะอาจารย์วิ่งแปดและเก้าบนล่างค่ะพี่น้องชุดวินก็มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่นะคะจับคู่เด่นเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะคะ คู่รองแปดสอง แปดสาม แปดสี่นะคะเบิ้ลเก้าเก้าและแปดแปดนะคะส่วนตัวกันนะคะแปดเก้าเม็ดเดียวนะคะพี่น้องอ่ามาตัวเก่าอีกแล้วพี่น้องเอาถ้ามันสิแตกอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะคะถ้ามันจะแตกก็แตกได้นะคะพี่น้อง เอาหวยลาวค่ะทวนให้อีกรอบหนึ่งเนาะหวยลาวเซียนสกลคนอุดรค่ะพี่น้อง จดบ่ทันก็ค่อยๆจดไปเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อ่าสิบหกตุลาคมหกเจ็ดนะคะวิ่งแปดและเก้าบนล่างค่ะพี่น้อง อ่าชุดวินนะคะมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่นะคะถ้าไม่ชอบที่อาจารย์จัดให้เอาไปวินเองได้เลยนะคะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับคู่เด่นนะคะ คู่เด่นก็มีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะคะคู่รองก็แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะคะเบิ้ลเก้าเก้าและแปดแปดนะคะส่วนตัวกันแปดเก้าเม็ดเดียวค่ะพี่น้อง นะคะเอาลองพิจารณานะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของ เซียนสกลคนอุดรนะคะ งวดสิบหกตุลาคมหกเจ็ดค่ะพี่น้องขอให้แตกปังๆขอให้โชคดีทั้งไทยทั้งลาวกันนะคะพี่น้องหวังว่าวันนี้คงจะไม่ทำให้ใครผิดหวังนะคะอ่าสอเขียวก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองกันสุขคนค่ะนอนหลับฝันดี นะคะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนพอกันไม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ